แห่เซ่นระฆังทองแดงขอโชคท้าวเวสสุวรรณ 4 ปางวัดดัง 14 สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่ที่ศรัทธาองค์ท้าวเวสสุวรรณต่างพากันนำเครื่องเซ่นไหว้พวงมาลัยแดงน้ำแดงธูปแดงและระฆังแดงมาเซ่นไหว้ขอโชคกับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดบุญเกิดตำบลบุญเกิดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา หลังจากให้โชคลาภแก่ชาวบ้านมาทุกงวดวันนี้จึงมีชาวบ้านมาเซ่นไหว้ถวายระฆังทองแดงพร้อมจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขธูป3ตัวตรงๆคือ556จึงนำโทรศัพท์มาถ่ายกันเพื่อนำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะถึงนี้ สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณตั้งอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถวัดบุญเกิดจำนวน4องค์หรือ4ปางโดยท้าวเวสสุวรรณมีองค์ขนาดใหญ่สูงเท่าตึก2ชั้นจำนวน4ตน4ปางมีปางท้าวเวสสุวรรณจาตุมหาราชิกาเจ้าแห่งยักษ์ถือหอกกรงจักรกระบอง 2. ท้าวทัตตรสเจ้าแห่งเทวดาถือพิณ 3. ท้าววิรุณหกเจ้าแห่งพญาครุฑถือดาบ 4. ท้าววิรูปักษ์เจ้าแห่งพญานาคถือธนูโดยตั้งเด่นสง่าอยู่หน้าอุโบสถอย่างน่าเกรงขามซึ่งที่ผ่านมาหลังจากที่มีการประดิษฐานและทำพิธีสมโภชก็ได้มีชาวบ้านที่ศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณได้มาขอโชคขอลาภและทุกคนจะได้โชคถูกรางวัลซึ่งในวันนี้ได้มีชาวบ้านเข้ามาเซ่นระฆังทองแดงและจุดธูปเสี่ยงทายก็ได้เลขเด็ดสมใจได้เลข556จึงได้นำโทรศัพท์มาถ่ายและนำไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่งวดที่16สิงหา ปณวิทย์อยู่ดีภาพข่าวอภิชาติปิงเมืองรายงาน
ก๊วยชากังราว